สวัสดีครับนี่คือคนน่าคุยกับผมเคนโดนะครับแขกรับเชิญที่ผมจะคุยด้วยนั้นต้องเป็นคนน่าคุยคุยแล้วได้อะไรคุยแล้วมีอะไรถ้าเกิดว่าคุยแล้วไม่ได้อะไรเราไม่คุยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะได้คุยกับคุณหมอครับที่มีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูสภาพนั่นหมายความว่าเรากำลังจะอ่อนเยาว์เรากำลังจะเด็กลงแล้วก็เราก็จะไม่เจ็บป่วยอายุยืนยาวนะฮะโอ้โหมีความหวังจริงๆครับคุณหมอครับเขียนหนังสือเล่มนี้เอาไว้ด้วย9 All for Health นะครับอยู่อย่างไรให้ได้100 ปีโดยไม่ป่วยโอ้โหน่าสนใจมากครับวันนี้คนน่าคุยได้ต้อนรับคุณหมอขวัญชัยพลอากาศตรีนายแพทย์ขวัญชัยเศรษฐนันท์นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยผมชอบจังเลยหนังสือเล่มนี้อยู่อย่างไรให้ได้100 ปีโดยไม่ป่วย
ครับ
มันทำได้ด้วยเหรอคุณหมอ
เขาอยู่กันได้มากกว่า100นะฮะ
นะฮะ
โดยไม่ป่วยด้วย
ครับ
ครับ
แสดงว่ามันมีเคล็ดลับวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่เดี๋ยวเราจะคุยกันเลยว่าเราจะดูแลภายในยังไงเราจะดูแลภายนอกยังไงเพราะว่าเราคงไม่อยากที่จะเดินไปไหนสมมติผมอายุ30กว่า
ครับ ครับ ครับ
เมื่อไหร่จะ50คะอย่างเงี้ยโอ้โหเราโกรธเลยนะใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่อยากจะแก่ๆไปแล้วก็ลูกหลานบ่นโอ้โหมีแต่เจ็บมีแต่ป่วยพาไปรักษาพยาบาลเป็นภาระของลูกหลานเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น
อันนั้นคือเป้าหมายของเวชศาสตร์ฟื้นฟูสภาพ
ครับ
หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า regenerative medicine นะครับ
ครับ
regenerative medicine เนี่ยจริงๆแล้วมันเน้นในทางด้านของการ ป้องกันโรคมากกว่า แต่ตอนหลังเรามีเรื่องของ ฝรั่งเขาเรียกว่า anti aging หรือว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยมา
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของ regenerative medicine ด้วยเพราะนั้น
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า วิชานี้มันสามารถทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ป่วย โรคเรื้อรังนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโรคเรื้อรังเยอะมากๆทั้งหัวใจเบาหวานความดัน
ครับ
โรคสโตรกโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้
ฮะ
พาร์กินสันอัลไซเมอร์
ครับ
พวกนี้เป็นโรคซึ่ง แม้ทั้งอย่างสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหามากเพราะว่าคนพวกนี้
ฮะ
มันเป็น ผู้ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้วเราต้องใช้คนไปช่วยดูแล
ครับ
เป็นการใช้วัฒทรัพยากรแบบสิ้นเปลืองแบบมหาศาลมาก
โอ้โห
ฉะนั้นบ้านเราไม่ใช่เมืองคนรวย
ฮะ ครับ
ถ้าเราสามารถทำให้คนไทยสามารถ90%หรืออย่างน้อย80ขึ้นไปไม่ใช่คนที่จะต้องป่วยในอนาคต
ครับ
ที่ต้องไปนั่งดูแลเขาตอนเขาแก่ แบบนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะช่วยเรื่องสภาพเศรษฐกิจบ้านเราด้วย
ครับ
แล้วก็ คนก็จะมีความสุข เพราะว่าผมไม่เชื่อว่าใครที่ป่วยแล้วจะมีความสุข
ไม่มีทางหรอกเราก็จะบ่นนะโอ้ยเดี๋ยวก็ปวดหลังเดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็ปวดอะไรก็ไม่รู้แหละผมไม่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนั้นซึ่งตอนนี้ผมอายุ30กว่านะฮะ
อ่า ครับ
มันรู้ก่อนมันก็ป้องกันการเจ็บป่วยได้ก่อนไม่ใช่ว่าเรารอให้เราเจ็บป่วยแล้วเราค่อยรักษาอันนั้นจะยากใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ คือผมเขียนหนังสือเล่มนี้มาเพื่อเป็นแนะนำ แนวทางแบบคร่าวๆให้เรารู้วิธีที่จะดูแลตัวเอง
ครับ
อย่างคุณเคนโดถ้าทำตามหนังสือที่ผมเขียนอาจจะไม่ต้องถึง 100% อาจจะสัก 50-60% ดูแลตัวเองเรื่องการออกกำลังกายการพักผ่อนการทำสมาธิการดูแลเรื่องของ การเอา ล้างสารพิษออกจากตัว
ครับ
คุณเคนโดอยู่120ปีได้สบายๆ
สาธุนะครับ
แล้วแบบ120แล้วยังเดินได้วิ่งได้นะ
<laughs> ฮะ
ไม่ใช่ว่าพอ80แล้วเดินวิ่งไม่ได้เจ็บปวดเข่าเป็นโรคไขข้อ
ครับ ฮะฮะ คือคุณหมอครับที่จริงอายุของคนเราเนี่ยมัน100 กว่าได้แต่ที่ว่ามันไปไม่ถึงเนี่ยเพราะอะไรฮะ
ได้ เพราะความเสื่อม เพราะความเสื่อมของเซลล์
ครับ ฮะฮะ
เซลล์เสื่อมแล้วมันไม่มีอะไรไปแก้ได้ไง
ครับ
นะฮะเพราะนั้น เราจะปล่อยให้เซลล์เสื่อมไม่ได้ อย่างผมเนี่ยโชคดีมากที่ผมเปลี่ยนแนวทางจากผมเป็นหมอสูเดิม
ครับ
ผมมองเห็นว่าคนอายุมากคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นโรคความเสื่อมแล้วก็เสียชีวิต แต่คุณแม่ผมนี่อยู่บนรถเข็น12ปี
ครับ
พี่ชายผมอยู่บนรถเข็น15ปี ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของ เรื่องของสุขภาพซึ่งมันไปทำลายระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ฉะนั้นผมเองผมเป็นหมอ ผมรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกาย สมัยก่อนไม่รู้ตอนหลังมาศึกษาเรื่องทางนี้ถึงได้รู้ว่าเอ้ยมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกายซึ่งเราสามารถแก้ไขได้
อืม
ถ้าเราแก้ไขตรงนี้ได้คุณจะแก่ช้าอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือคุณจะไม่ค่อยป่วย
อ๋อ
คุณจะไม่ค่อยเป็นโรคแบบเรื้อรัง
ฮะ
อย่างไอ้ ไขข้อเนี่ยพูดง่ายๆอย่างไขข้อคนรุ่นผมเนี่ย
ครับ
ผมวิ่งเกือบทุกวัน
ครับ
ผมวิ่งวันหนึ่ง 3-4 กิโลไปวิ่ง ตามสวนสาธารณะไปวิ่งในหมู่บ้านข้างๆเพื่อนเพื่อนก็ถามเลย
ครับ
มึงวิ่งได้ไง
<laughs>
ไม่เจ็บเข่าเหรอ
เออ
ผมบอกว่า มันอยู่ที่เราดูแลตัวเองสภาพตัวเราเองต่างหากถ้าหากว่าเราดูแลสามารถดูแลสภาพตัวเองได้
ครับ
แล้วเราฝึกร่างกายเราให้สามารถทนทานกับการ ทำลาย ได้แล้วก็ฟื้นฟูมันได้
ครับ
เราวิ่งได้จน100 ปีฮะ
โอ้โห อ่ะง่ายๆเลยนะฮะเรามาคุยกันดูแลจากภายในก่อนครับคุณหมอ
ฮะ
เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงความเสื่อม
ครับ
เรามีวิธีการชะลออวัยวะภายในของเราเนี่ยไม่ให้มันเสื่อมวิธีง่ายๆให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันจะทำได้ยังไงบ้าง
เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรทำให้เราเสื่อม
ครับ
สิ่งที่ทำให้เราเสื่อมก็คือไอ้พวก สิ่งสภาพแวดล้อมซึ่งทำลายตัวเรา นะฮะอาหารการกินซึ่งทำลายตัวเรา
ครับ
เพราะนั้นถ้าหากเรารู้พวกนั้นรู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเสื่อม เราก็แก้ไขตรงนั้นตัวแรกตัวสำคัญที่สุดที่ตอนนี้ที่เราพูดถึงกันมากที่สุดก็คืออนุมูลอิสระ
ครับ
ซึ่งเป็นตัวที่ทำลายร่างกายมากที่สุด เสร็จแล้วร่างกายสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้แต่มันสร้างไม่ได้สร้างได้ไม่พอ
อืม
เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระมันจะสร้างจากตับเรา
ครับ
แต่มันสร้างได้ไม่พอเพราะนั้นพอถึงเวลาปั๊บร่างกายเราก็จะค่อยเสื่อมเพราะนั้นเราต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกเข้ามาช่วยเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เรารู้จักและรู้ว่ามันได้ผลดีมากๆมีหลายตัวมาก
ครับ
นะอย่างพวก anthocyanin วิตามินทั้งหลายนะตัวหนึ่งซึ่งตอนหลังมีคนพูดกันถึงมากก็คือเรื่องของ
อืม
resveratrol
ครับ
ซึ่ง มีทีวีบางช่องเอามาบอกเลยบอกโอ้เป็นสารยาอายุวัฒนะ
เออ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 
ผมบอกมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันจะทำให้คุณแก่ช้า
ครับ
แล้วมันเป็นสารที่อยู่ในไวน์แดง มันอยู่จริงๆมันอยู่ในเปลือกองุ่นแดง
อืม ครับ
ถ้าหากเราสามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้ ตอนนี้มีแล้ว
ฮะ
มีการมี คุณหมอดร.เดวิดซินแคลร์ผลิตมาขายแล้ว ตั้งโรงงานอยู่ในอินเดีย
ครับ
แต่ที่อเมริกาเขาก็มี ตัวหนึ่งมาขายแล้วก็คุณภาพดีด้วย
ฮะ
และดีกว่ายากินด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าสารเรสเวอราทรอลนี่มันดูดซึมทางกระพุ้งแก้ม
ครับครับ
เขาก็ผลิตมาเป็นเจลแบบรสชาติองุ่นอร่อยอร่อยใช้ได้แล้วก็อมอยู่ในปากแล้วก็อมไว้ในปากสักนาทีนึงเนี่ยมันดูดซึมเกือบหมด
อืม ฮะ ครับ
เพราะนั้น ตัวนี้มันจะดีกว่าตัวกินด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
โอ้
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวซึ่งสามารถชะลอวัยได้ดีมากๆเลย
ฮะ
แล้วมันยังช่วยโรคหลายโรคโดยเฉพาะเรื่องของเบาหวานเรื่องกระดูกืพรุนเรื่องของ
ครับ อ ม
การคั่งของสารพิษการไหลเวียนของโลหิต ตัวนี้มัน พูดจริงๆแล้วเจรไนคุณสมบัติมันแทบไม่หมด
ฮะ
เพราะฉะนั้นสมมุติเรามีตัวนี้ นะครับใช้ไปตลอดใช้ไปตลอดใช้ไปเรื่อยๆคุณก็จะมีสภาพร่างกายซึ่งแข็งแรงแก่ช้า
ครับคนเราเนี่ยอยากจะแข็งแรงไม่พอก็ต้องอยากดูเด็กด้วยผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคนอายุเท่าๆกันแต่ดูแตกต่างกันยกตัวอย่างพี่เบิร์ดเนาะพี่เบิร์ดเนี่ย60แล้วแต่ไปดูอายุ 60อ่ะเกือบ60นั่นแหละแต่ไปดูคนวัยเดียวกันเนี่ยคนละเรื่อง
ยังเกือบ 60 แต่เบิร์ดเหมือนคนอายุไม่ถึง 40ประมาณ
ใช่ไหมฮะ
คือสภาพร่างกายเขาไม่เหมือนคน40 ไม่เหมือนคน60คือไม่ถึง40หน้าเขาอาจจะ40 นิดๆแต่ว่าร่างกายเขาแข็งแรงมาก
ครับ ฮะ แสดงว่าคุณหมอจะบอกว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูสภาพเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยอย่างผมก็เป็นแบบพี่เบิร์ดได้
สบายมาก
ใครก็สามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหน้าตาสดใสได้ถ้ารู้วิธีการที่ถูกต้อง
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัดเอาปัจจัยที่เราทานเข้าไปที่มันทำให้อวัยวะของเราเสื่อมเนี่ยทุกวันนี้อาหารการกินมีส่วนเยอะไหมฮะ
ส่วนเยอะมาก คือโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอาหารส่วนใหญ่
ครับ
เกิดจากอาหารการกินที่เรากินทุกวันเนี่ยเพราะว่าอาหารพวกนี้ มันมีคุณแต่มันก็มีโทษ
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าวิธีกินยังไงถึงจะทำให้เราสามารถ ดึงประโยชน์ออกมาได้มากสุดโดย มีโทษออกมาเข้ามาน้อยที่สุด
ครับ
ครับ
โอ้โหยิ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะผมเห็นทางด้านหลังเนี่ย9ออยู่อย่างไรให้ได้100 ปีเนี่ยเราขยายกันแบบสั้นๆนะคุณหมอนะว่าปัจจัยเหล่านี้มันเกี่ยวข้องยังไงที่ทำให้เราอยู่ได้100
ครับ
ปีอิทธิบาท4มันเกี่ยวอะไรฮะ
<laughs> อิทธิบาทสี่มันเป็น เหมือนกับ สร้างวินัยให้ตัวเอง
ครับ
ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือฉันทะเราต้องมีแน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เราจะปฏิบัติเนี่ยมันถูกต้องก่อน
ครับ
เราต้องมีความเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยมันเป็นความถูกต้อง
ฮะ
วิริยะก็คือเราต้องมีความอดทนที่จะปฏิบัติ
ครับ ครับ
เพราะไม่มี กรุงโรมสร้างวันเดียวไม่ได้
ฮะ
คุณจะทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้คุณไม่มีแรงลุกขึ้นคุณจะแบบกลายเป็นปึงปังเป็นซูเปอร์แมนอย่างนั้นไม่ได้มันมีวิธีแต่มันกลายเป็นการทำลายตัวเอง
ครับ ครับโอ้ฮะ
นะฮะ มีวิธีทำอย่างนั้นได้แต่ว่ามันจะทำลายตัวคุณมากกว่าที่จะค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกายคุณ
ครับ สู้มีวินัยดีกว่าใช่ไหมครับ
นะ ครับ
อาหารเราคุยไปแล้วอากาศนี่ก็จำเป็น
อากาศผมก็สอนวิธีการหายใจ
ฮะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายบ้าง
ออกกำลังกายนี่เดิมเราเข้าใจว่าไอ้แอโรบิกก็พอแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
คนเป็นแอโรบิกเนี่ยนะคนที่วิ่งแอโรบิกเนี่ยเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจ เยอะแยะไปหมด <laughs> จริงๆแล้วผม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
กลายเป็นว่าการทำการวิ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างเดียวเนี่ยได้ประโยชน์แต่ว่ามันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ได้เป็นตัวป้องกันโรคทุกอย่างได้นะครับเพราะฉะนั้นในนี้ผมก็เขียนไว้ด้วย
นะฮะ
เพราะว่าแนวความคิดในเรื่องของการออกกำลังกายตอนนี้เริ่มเปลี่ยน
ครับ
นะครับแต่ยังไงคุณต้องออกกำลังกาย นะครับ
ห้ามขาดโดยเด็ดขาดการพักผ่อนด้วย
ครับ การพักผ่อนก็คือการเอนกายคุณต้องรู้วิธีการนอน
ครับ
การนอนให้ได้ประโยชน์
อืม ครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีล้มนอนอย่างนี้ก็อาจจะไม่ใช่
คนที่จะมีปัญหามากสุดคือคนหนุ่มสาวซึ่งอยู่ดึกๆชอบอยู่ดึกๆเพราะว่า
ครับ
กลางคืนทำงานง่ายกว่ากลางวัน
อ๋อมันเงียบดี ก็เลยนอนมันปาเข้าไปตีสองตีสาม
<laughs> มันไม่ร้อนด้วย อย่างนั้นน่ะเหนื่อย
เหนื่อย
อย่างนั้นจะแก่เร็วด้วย
ร่างกายเสื่อม
เสื่อมเร็วครับ
โอ้ อารมณ์เนี่ยฉุนเฉียวบ่อยๆก็แก่นะ
อารมณ์เป็นส่วนสำคัญที่สำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งนะในการที่คุณจะมีชีวิตที่อายุยืนยาวไม่ป่วยง่าย
ครับ ครับ
อารมณ์สำคัญมากเพราะว่าการฝึกการทำให้ตัวเองคุณ
อืม
อารมณ์เนี่ยเป็นการตัวที่ ความเครียดเนี่ยเป็นตัวทำลายร่างกายมากที่สุดอย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องมีวิธีการที่จะดูแลเรื่องตัวเอง แล้วก็ ทางพุทธเราบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องจริง
ฮะ โอ้โห
นะครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณ
จริงๆแล้วตัวสำคัญคือเอาพิษออก
มันเอาออกได้ด้วยเหรอฮะมันเข้าไปแล้วอ่ะ
<laughs> ออกได้ครับ
ฮะ
ออกได้แล้วออก มันออกอย่างแพงก็ได้ออกอย่างถูกก็ได้
เอาแบบถูกแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์
<laughs> ก็ไปอ่านเอง
<laughs> เราต้องอ่านเองนะ
เพราะว่าผมก็เขียนแนะนำไปนั้นแล้วเอาอย่างเอาพิษออกอย่างถูกก็มีเอาพิษออกอย่างแพงก็มี
ครับ อ่า ฮะ
เอาพิษออกอย่างไม่แพงไม่ถูกไม่แพงแต่ว่าได้ผลดีมากๆก็มี
อืม
ซึ่งผมเขียนไว้ในนี้แล้วแล้วก็เราจะมองเห็นว่ามันมีวิธีการเทคนิคทางการแพทย์หลายอย่างซึ่งสามารถทำให้เรามีอายุยืนได้
ครับ
และไม่ป่วยโรคซึ่งเรากลัวทั้งหลายอย่างโรคหัวใจ
อืม ฮะ
โรคหลอดเลือด
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องเบาหวานได้
นะฮะหนังสือเล่มนี้ทราบว่าจะเปิดตัวในสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเดือนตุลาคมนะครับได้เจอกันที่งานอย่างแน่นอนเราคุยกันปัจจัยภายในละคุณหมอ